พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาควายแม่สาวนะครับหนุ่มรอเป็นทั้งแม่ลูกนะครับมีหลายรายการให้พี่น้องได้เลือกนะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวราคาสิเป็นจังไดนะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
แพร่จ้ะ
ที่อยู่ครับ
บ้านโค้งหมากไม้ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
มื้อนี้ยักตัวเฮา
สี่รายการค่ะ
สีรายการเนาะ
ค่ะ
เอาเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร 065
065
045
045
0837 ค่ะ
0837
ทั้งเบอร์ไลน์ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอด24ชั่วโมงพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ เฟซกับเหมือนฝันฟาร์มค่ะ
เหมือนฝันฟาร์ม
ค่ะ
เป็น Facebook เฮาเนาะ
ค่ะ
ถ้าเถื่อบ่ได้มาทายนะครับเพิ่นอัปเดตลงเรื่อยๆพี่น้องเฮาเข้าไปติดตามเพิ่นได้นะครับเหมือนฝันฟาร์มนะครับ เอาจับงามๆบัดนี้เฮาตัวแรกแห้งมันให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้คึมเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ค่ะ
ลมว่อยๆพี่น้องเฮานะครับ เข้าหน้าหนาว
ตัวนี้ ลูกสาวช้างอุดรค่ะ
นี่พี่น้องเฮานะครับลูกสาวช้างอุดร
14 เดือน
14 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ป้าดตัวเพิ่นสูงขนาดไหน14 เดือนนี่
สูง137ค่ะ
โอ้พี่น้องเฮานะครับเบิ่งต้นตัวน้ำชิงดีดี สีงามเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวช้างอุดร14 เดือนนะครับสูง137แม่เพิ่นใหญ่ปานใดบุนี่
37 38ค่ะ แม่สูง147 เอ้49
แม่เพิ่นสูง149เนาะ
49
ครับป้าดตัวนี้อนาคต150นี่ว่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หลวมเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้หนังหลวมๆเลยงามพี่น้องเฮานะครับสีดีแล้วหน้าตางามพร้อมอัตลักษณ์ดีพี่น้องเฮานี่ อ๋อ ช้างอุดรตัวนี้เฮาเปิดได้บาทครับ
47,000ค่ะ
47,000 บาทราคาเปิดราคาห้องเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้ส่งให้ฟรีบ่
ได้ค่ะ
ส่งให้ฟรีเขาเด้อพี่น้องเด้อไกลๆก็ยังโทรมาคุยเอานะครับตำนี้ได้ครับมีบ่
บ่ค่ะ
บ่มีตำหนิพี่น้องเฮาเบิ่ง
สิบ่ใหญ่ก็เอี่ยเพิ่นอยู่ติอ้าย
ใช้ตัวได้ใหญ่เพิ่น
อันพี่สาวเพิ่นจัง47 48พี่สาวเพิ่น
ตัวนี้ข้างหลังนี่บ่
ค่ะ147 148
โอ้พี่สาวตินี่
แม่นค่ะ
ปาดวานเมียกับลูกก็แม่น
บ่ค่ะ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอาหันหน้ามานะครับบัดนี้
เอี่ยกับน้อง
เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
แต่ว่าคนละพอ
พอยืนเลยครับ โอ้งามงามงามตัวนี้งามอัตลักษณ์ดีดีพี่น้องเฮาเบิ่ง เอิกไงไหล่กว้างดีนะครับหัวโหนกนุ่นดี พุ่น แข้งขาเรียบเรียบดีโพด เบิ่งในเปียงใบหูบักไงที่สำคัญเลยคือเชื่องเนาะ
ค่ะ
เชื่องดีพี่น้องเฮาเชื่องมากๆเลย
หลวมๆอยู่อ้ายเป็นตาใหญ่ควายตัวนี้
ปาตัว เอายางอ้อมยักรอบนะครับ ถ้าเถื่อพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่ได้มาเบิ่ง ยางเลยครับยางวนเลยให้พี่น้องได้เบิ่งทายางนํนี่ พุ่นนะให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับอยู่ไกลบ่ได้มีเวลาบ่ได้มีโอกาสมาเบิ่งพี่น้องเฮา
ค่ะ
อยากเบิ่งหม่องใดเป็นพิเศษก็ยังทักไลน์มาหาเพิ่นนะครับ งามตัวนี้ถือว่างามเลย
ค่ะ
ยกเชิดดี เหมาะเลยนะครับผู้ใดหาเป็นแม่พันธุ์แล้ว เราก็ถือว่าชัดเจนเนาะ
ค่ะ
มีหอดพี่สาวเห็นเนาะ อ๋อลูกสาวช้างอุดรพี่น้องเฮานะ 14 เดือน
ยกคู่ก็ได้ทั้งใหญ่ทั้งน้องค่ะ
สูง137 38 มื้อนี้มาแบ่งให้พี่น้องนะครับ
เพราะว่าเพิ่นติด กัน
47,000 บาท
ค่ะ
ตำหนิไม่มีส่งฟรีให้เหมือนเดิม
ไม่มีค่ะ
นั่นงามๆเลย พูดได้ไหมโอ้หัวโหนกบักคักเด้อพี่น้องเด้อ หูควายเราจะจับได้แบบนี้ถือว่าหูคักเลยล่ะควายหน่อย พูดน่ะ ป้าดได้การได้การ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา หาพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ่งพี่สาวเพิ่นนะครับตัวนี้เป็นพี่สาวตรงหันนี่เนาะ
จ้า
โอ้เพิ่นสูงอะไรเนาะนี่
สูง148ค่ะ47 48
โอ้147 48เด้อพี่น้องเด้อนะครับควายสาวคือควายแยกลูกครับนี่
ควายสาวค่ะ
ควายสาวเนาะ
ค่ะ
ป้าดตัว พูดหน่อยไหมหูเชื่องดีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หน้าตาวงเขาดีพร้อมเพิ่นเป็นลูกตัวไหนบุนี่
ลูกสาวเพชรดำใหม่
ลูกสาวเพชรดำ
เพชรดำเป็นลูกเพชรอุดรค่ะ
ลูกสาวเพชรดำเด้อพี่น้องเด้อเพชรดำเพิ่นเป็นลูกชายของเพชรอุดรนะครับเพชรดำ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของเพชรดำนะครับเผาทองกับผู้ใดบ้านี่
ผสมเก่าเจริญค่ะทับตัวค่ะ ลูกชายเก่าเจริญค่ะ
ผสม ลูกชายก้าวเจริญเนาะ
แม่นค่ะ
ผสมตัวมาเนาะ
ค่ะผ่านแล้วรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่พี่น้องเฮานะครับปากง่ายดังง่ายดี หน้างามพี่น้องเฮาทางเขาสวยๆพุ่น อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ ใส่กำไลหน้าหลังครบเลยเบื้องท้ายเพิ่น
ค่ะ
เงาตัวนี้ล่ำเงาคัก
ค่ะ
หางกระลึกคักเนาะ
ค่ะ
โอ้สมผลเป็นสายเพชรอุดรพี่น้องเฮา
หน้าตาก็คือพ่อเพิ่นนะคะเพชรดำเข้าไปเมืองใน
เบื้องในเพียง
Google นะคะ
เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ข้างล่างนิดนึงลูก
โอ้ยหางเพิ่นแหม โอ้ได้การนี่พี่น้องเฮาตัวนี้เบิ่งในเบียงพุ่น
นี่นะ
ผิวดีเนาะ
ค่ะ
ผิวดีชิ่งดีพี่น้องเฮานะครับลูกสาวเจ้าเพชรดำ ผสมก้าวเจริญนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นควายสาวเนาะ
ค่ะ
ควายสาวนะครับผสมกับลูกชายเก่าเจริญ
สาวอยากเมียอยู่จักหน่อยผู้เฒ่าเพิ่นนั่น บ่ค่อยจับสัตว์บ่ค่อยได้อ้าย
เอา ผู้ใดมี ผู้พ่อพันธุ์นะครับ เอาไปผสมพันธุ์เทียบนบ่ติดนะครับเอาไปผสมได้เลยพี่น้องเฮานี่เป็นไดแข้งใหญ่ขาใหญ่ดีเนาะ
ค่ะ
หางกระเลิกกระลามดีพร้อม
แต่ว่ารับประกันภายในเบิดล่ะค่ะ
โธ่ ระบบสืบพันธุ์เฮารับประกันให้เลยเนาะ
ค่ะ
ระบบสืบพันธุ์รับประกันให้เด้อพี่น้องเด้อ พุ่นเป็นไดแน่นอนบ่ชิงพุ่น ป๊าดโธ่ คักอยู่เด้อพี่น้องเฮานี่พุ่น
อะไร
โอ้สูงทั้งสูงทั้งยาว
ค่ะ
148นี่เนาะ
18อ้าย
148พี่น้องครับควายสาวเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดไว้59,000ค่ะ
59,000 บาทพี่น้องครับงามงาม ป้าตัวเบิ่งหางกระเลิกกระลามดีชิง โอ้ได้การได้การได้การเลยโอ้ย59,000 บาทพี่น้องครับแต่จี้กันว่ามีเงินแสนนี่บ่ได้บอกน้ำเพิ่นเด้ <laughs> ซุมือนี่เป็นตะเลี้ยงคักเนาะ
ค่ะ
เป็นตะหาเก็บหาเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับงบหน่อยทุนหน่อยเกษตรกรนะครับ
ยกคู่ไปกับน้องเพิ่นก็ได้อ้าย
ฮะ
ยกคู่กับน้องเพิ่นก็ได้ค่ะ
เอายกคู่กันก็ได้
บ่พอแสนค่ะ
เนี่ย
ถ้ายกคู่
แต่ว่าถ้าแยกตัวนี้คือ 59ตัวน้องกันเท่าไหร่ก็47
ค่ะ แม่น
แต่ว่าถ้ายกคู่นี่บ่ถึงแสน
สองโตนี่ค่ะ บ่ถึง
ว่ามันก็เป็นตายกผีแล้วเบิ่งในเปียง
ค่ะ
มันจะแม่กับลูกกันผลตัวนี้
แม่น
โอ้ยเบิ่งในเปียงตัวน้องมันก็ได้ หนาคักเด้อพี่น้องเด้อตัวน้องเพิ่นหนาคักเด้อพุ่นน่ะ ชิงดีดีเบิ่งนั่นไทยเอาหันหน้ามากน้อยบ่เนี่ย
อ่ะไปทางหน้า
หันหน้ามาได้บ่
นี่ เอา
มาหันมาหันมา มันดิเคียงบ่
ไปเนาะ แผนกอันนี้ไหม <laughs> ต้องจับน้อง
หมุนมาหมุนมาหมุนมาเลย หมุนหมุนอ้อมหมุนอ้อมน้องไว้สร้างพุ่น
โอ้ โอ้ตัวใหญ่มันน่ะเออค่อยสิได้เนาะ
เออหมุนอ้อมน้องไปเออจังสั่นได้ไหมเนาะเออจังสั่นตัว
เอาจัด
จังสั่นตัวจังสั่นตัวทันดี บาดโธ่คู่นี้แม่พี่น้องเฮาเบิ่งในเปียง งามซ้ำเด้ทั้งใหญ่ทั้งน้องเบิ่งในเปียงพุ่น น้องหลวมคักเด้อพี่น้องเด้อหลวมคักนะครับสิใหญ่คักอยู่น้องเพิ่น บาดโธ่
เนี่ยค่ะสองตัวบ่พอแสนได้
สองตัวก็พอแสน
ค่ะ
ตัวพี่สาวนั่น148เนาะ
ค่ะ
ตัว น้องนั่น137 38เบิ้งนะครับ
ค่ะ
ตัวน้อง14 เดือนตัวใหญ่นั่นเป็นควายสาวถือว่ามีอายุเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่พี่น้องเฮานะครับเอายกเอาคุ้มเลยพี่น้องเฮาเนี่ยพูดเป็นได
บ่พอแสนค่ะ
บ่พอแสนนะครับโอ้ยเบิ่งในเพียงพุ่นน่ะ ปาดโธ โอ้งามงามงามได้การได้การ ตำนี้มีอีกตัวเนาะ
บ่ค่ะ
ไปมึงตัวต่อไปเลยเฮา
ค่ะ
โอ้ใหญ่ยาว หน้าก็งาม
ค่ะ
เอาพี่น้องครับป่านนี้เบิ้ง ชุดที่3นะครับป๊าดควายยังไงมาปากแง่งเนี่ยแท้ โอ้ เป็นไดพี่น้องเฮานะครับอุ้ยหัวบักแง่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
สูง146ไอ้
146เพิ่นเป็นแม่ลูกเด้เนาะ
ค่ะ
เอาชุดนี้เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ146นะครับลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียค่ะ
ลูกสาวผู้ใดนอ
ลูกสาวเจ้าสั้นค่ะ
ลูกสาวเจ้าซันนะครับผสมหลอดหรือผสมตัวครับเนี่ย
ค้นโตจ้ะ
โค้มโตเด้อพี่น้องเด้อผสมตัวมานะครับเบิ้งลูกสาวเจ้าสั้นป๊าดตัวชิงคนเอาตัวนี้ไหม
มึงได้แบ่งอายค่อยหน่อย ค่อยหน่อย2 เดือน
2 เดือนตีนี่
แมน
โอ้มันซ้ำกล้วย4-5 เดือนตัวนี้ <laughs> ป๊าดแต่ว่าเขา
ค่ะ แม่เพิ่นเป็น
เฮ็ดปีหลีอยู่พี่น้องเฮาปู้ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเงาหางเพิ่นนะครับ
เงาอีกต่างหาก
เบิ่งเงาหางเพิ่น
เงา
อุ้ยคักแต่ว่า แสดงว่าตัวนี้ส่งลูกคักตัวนี้เนาะ
ค่ะ
โทษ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 ยาวนะครับแม่พันธุ์มีแต่ตัวยาวๆพี่น้องเฮามื้อนี้ ยาวอาดลาดเลยนะครับพูดน่ะเบิ่งในเปียง สูง146 ลูกตัวเมียเดินตามเป็นลูกเจ้าซัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเงาหางไงข้างนอกลูกเนาะ
ค่ะ
เท่าไหร่นะครูนี่
เปิดไว้97,000ไอ้
97,000 บาทเดี๋ยวพาไปเบิ่งเงาหางลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อป๊าด
เพิ่นมีผลงาน2 ตัวค่ะ ลูกชายเพิ่นอยู่ข้างหลังค่ะ
อ้อแน่ยังสี่แล้ว
ค่ะ
ลูกตัวใหญ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
ลูกตัวแรกเนาะ
ตัวนี้ตัวที่2ค่ะ
เอาตัวนี้ตัวที่สอง
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เพิ่นเป็นลูกดาวเหนือไอ้
ตัวแม่เพิ่นเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้สำพอปากใหญ่คักเลยแม่
แม่นค่ะ
เบื้องหางนะครับเลิกลามเกือบถึงก้อย
ค่ะ
หัวหางบักใหญ่นะครับลำบักเง่า หน้าเขาหันหน้าเบื้องมาเนี่ย พูดนะพี่น้องเฮาหน้าเขาเปิดกว้างๆเลยนะครับเบื้องหัวเพิ่นมาเนี่ย อุ้ยหัวยังโหนกเลยนะครับ
เนี่ยค่ะแม่พันธุ์ส่งลูก
ขาใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
พูดนะแม่ โทษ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 เท่าไรก็คู่นี่
97,000ค่ะ
97,000 บาทนะครับราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อราคาห้อง ต่อเอาต่อเอา สดๆเด้อพี่น้องเด้อนี่สดๆนะครับ แม่เพิ่นนะครับได้ลูกแค่2ตัวนะครับตัวยางน้ำกลนนี่แหละในท้องมีอีกไปครับนี่
เป็นสัตว์เมื่อวานนี่อ้ายแต่ว่าผสมมาเดือนหน้าไอ้รอบหน้าก่อน
อ๋อเพราะว่าลูกเพิ่นหัวจะ 2 เดือนเนาะ
ว่าลูกเพิ่นของก็ได้ 2 เดือนแม่นจ้ะ
เนี่ยพี่น้องเฮาเบิ่ง ผลงานนะครับดีทุกตัวเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกตัวแรกเพิ่น
น้อยๆนี่ก็สิคักได้
เนาะ อู้ลูกแม่
ว่าแม่นอ้ายเพิ่นคักแล้วโตน้อยๆนี่หั้งสิคักอีก
เบิ่งพี่น้องเฮาเพิ่น ควายน้อย2 เดือนนะครับเป็นควายที่กระดูกใหญ่เล็บใหญ่ผมเห็นตะเวียดผมนึกว่าตัวผู้นะครับเบิ่งได้เพียง เฮ็ดโขกหมวกอยู่หัวเพิ่นน่ะ แม่ลำยาวๆพี่น้องครับบ่สูงมากถือว่ากลางๆ
ค่ะ
146นะครับแต่ว่าจ่ายลูกนี่บู๊ยคักอีหลีเด้ เบิ่งได้เพียง เบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นนะครับ เอา แม่สดๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยลูกตัวที่สองยางน้ำก้น นี่ที่ลูกตัวแรกเพิ่นน่ะ
แม่นอ้าย
ซ้ำสร้างล่ะพี่น้องเฮาเพิ่นน่ะ
จ้า
โอ้โห โอ้โถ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 ตำนี้มีเนาะ
บอค่ะ
ส่งฟรีให้เก่า
ค่ะ
ต่อรองเอา
ค่ะ
นะครับเนี่ยต่อรองเอาเลย ถ้าเทียพี่น้องเพิ่นอยากมีถ้าเทียพี่น้องเพิ่นมีไอ้ควายน้อยๆกระปอกกระแป๊กเพิ่นอยากแลกอยากเปลี่ยนได้บ่
ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
นะครับนี่เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา มาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องครับบัดนี้ ปาดโธ่พี่น้องเฮาเบิ่งในเปียงอู้ยนี่ตัวลูกเพิ่นนะครับเอาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์นะครับจักเดือนก่อนตัวเนี้ย
18 เดือนค่ะ
18 เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกเต่าเล่าไผเหรอ
ลูกเพชรลำโขงไง
ลูกชายเพชรลำโขงนะครับปาดโธ่ ชิ่งแม่มาดีหักดีเนี่ยใช่โอ
พลัง
้ยยาวขักยาวเนี่ยหางพี่น้องเฮาแปะก้อยเลยนะครับ พุ่นน่ะหางพุ่นน่ะ พุ่นน่ะยืนน่ะท้ายกล้ามเนื้อนี่ดีโพดพี่น้องครับลำยาวยาว โอ้แม่นี่ให้ลูกว่าธรรมดาเด้อบัดนี้ เอายืนยืนยืนกึกกึกกึก
เดี๋ยว อะไร
โอ้ อัตลักษณ์พุ่นไหม ปาดโถอยู่ยังน้อยได้ป่ะขาหลังโอ้ขาหน้านี่ บ่ควายนี่ควายผู้เฒ่าอีหลีดิเนาะ ควายผู้เฒ่าอีหลีพี่น้องเฮานะครับ
กำ ลังสิฝึกกำลังสิฝึก
โอ้ยจับทงจับทายยังบ่ทันเป็นเลยเนี่ยเอายืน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 
ว่าสิเอาไป ย่างสนามอยู่นี่ ชึบ
<laughs> โอ้ควายดีพี่น้องเฮาควายดีนะครับควายดี
ขาหลังนิดนึง ขาหลังนิดนึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ ลูกชายเจ้าเพชรลำโขง
จ้าเจ้าเพชรลำชีค่ะ
ตัวนี้เป็นเพชรลำชีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ไม่
เพิ่นจักเดือนแล้วเหรอ
ยังไง
จักเดือนแล้ว
18 เดือนสูง151ค่ะ
18 เดือนพี่น้องเฮานะครับสูง151พี่น้องครับป๊าดโถเบิ่ง นั่นล่ะน้องเพิ่นน้อยยางน้ำก้นน่ะเนาะ
ค่ะ มีอีก
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเฮาเพิ่น เบิ่งคิงเพิ่นครับ
กำลังสิหัดหอยไอ้ควายผู้เฒ่าเลี้ยงท่านได้เป็น
อันนี้เพิ่นอ้วนเพิ่นใหญ่ย่อนหญ้าเด้เนาะ
ค่ะ
ระเบิ่งน่ะปกติเนี่ยถ้าควายใหญ่ย่อนหัวอาหารเนี่ยเฮามาตากแดดสินี่เศร้าแล้วเนาะ
ค่ะ
โยกแล้ว อันนี้เซ้ยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
รอคือพอค่ะบ่ขันได้ว่า
ป๊าดตัวลูกเป็นลูกชายเพชรลำโขงที่คิงดีมากพี่น้องเฮาตัวนี้เบิ่งไทยเพิ่นพุ่นน่ะไข่เสมอดีพร้อม
หางกะลาม
หางย่างเลือกย่างลามเลยนะครับ
กะลามนิดนึงลูก
โอ้
กำลังสิหัดกันหัด
เอาตัวนี้มีสิทธิ์เขาเดินสนามได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชิงดีอีหลีนะครับ18 เดือนกว่าๆสูง151แล้วนะครับ
มานิดนึง
พุ่นน่ะโอ้ย โทษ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  โอ้ต้องแขนไว้เด้อบันเด้อต้องแขนให้มันนิ่ง อันนี้มันห้นอยู่
จ้ะ
เลยบ่เห็นหน้ารอๆจักเทื่อ แต่ว่าชิงดีโพดพี่น้องเฮาล่ำกันเงาแข้งขากันใหญ่หางกันเลิกกะลามดีท้ายม่นมึงขึงเลย พุ่นน่ะจูงไปหาแม่มาเลยมันยังอยู่พุ่นน่ะ จูงไปหาแม่มาเลย <laughs> มันอยากไปหาแม่มันตัวนั้นน่ะ
ฮะพี่บัดนี้
<laughs> เอาบัดนี้
เอาหนาแล้วรอให้เพิ่นเบิ่งแน่ลูก
จับดังมันน่ะเอ้ยจับแปะดังมันน่ะอยู่ไว้ โอ้ยพี่น้องเลยจะไปเห็นความรอของเพิ่นโอ้ยรออยู่ดิพี่น้องเฮารอคักอยู่ดิตัวนี้ นะครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่นิ่งปานใดนะครับคือเพิ่น
ตะพัดจับควายผูมาหลายๆตัวก็ว่าแม่นตัวนี้ละอ้ายรอ
เบิ่งในเปียงเบิ่งในเปียง
เดี๋ยว
เบิ่งในเปียงเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องเฮานะครับ ปาดตัว ใหญ่นะครับไหล่กับกว้างอุ้ยเอิกไงไหล่กว้างชิ่งดียาวตัวนี้ลูกชายเพชรลำโขงผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูง เอาเท่าไรก่อนเอาเท่าไรราคามันเนี่ย
170,000 บาทค่ะ
170,000 บาทพี่น้องครับโอ้ยชิงไหม โทษผู้ใดหา ลูกชายของเพชรลำโขงพี่น้องเฮานะครับตัวนี้ชิ่งดีมากๆเลยสำหรับผมเด้ ผมว่าเพิ่นเป็นควายลำยาวนะครับเราก็แข้งขากระใหญ่ หางก็เลิกกระลามดีนะครับ เนี่ย มาเบิ่งตัวจริงกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มันก็สิหุ่นๆจักหน่อยนะครับเทิงควายบ่ได้ฝึกหยังเลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นสัตว์พร้อมนะครับ มาปล่อยมาพี่
มา
ปล่อยมาเลยเนี่ย มามันขึ้นแท้ๆว่าตัวเนี้ย ถ้าเทียบเป็นสัตว์อีหลีมันคือยังเป็นหุ่นๆเบิ่งเนี่ย
เป็นนิสัย
คือตัวเมียสิไล่ส้นมันซะ
มันนิสัยของควายผูซื่อนี่ล่ะเห็นควายแม่เนาะ
โอ้ยมันซึ่งมันเป็นดอกห้ำมันดอก
แม่น
บ่แน่เด้อบ่แน่เด้อจัดเด้อโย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 
ท่านได้เป็นหยังอยู่ควายหน่อยอยู่เนาะ
โอ้ยควายสิขึ้นนี่หลีควายสิขึ้นนี่หลีกันย้อนละแม่ โอ้ย บ่ได้แท้บ่ได้แท้
รอบเพิ่นพอดีเดี๋ยวผ่านรอบหนึ่ง
รอบพอดีตินี่
แม่นค่ะ
โอ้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  มีกินมีกินมีกิน
แสดงว่าเริ่มมีกิน
กะย้อนเพิ่นบ่นิ่งจังแม่กะย้อนคนทางแน่ล่ะแม่ เบิ่งในเปียง โอ้ย เสร็จแล้วบัดนี้
เพชรบักเพชรบานหน้า
เสร็จเพชรบ้านนาแล้วเนาะบ่อยู่ดอกบ่อยู่ได้ค่อยขึ้นตัวเหลี่ยมมงๆอยู่พุ่น ตัวแม่มันนิ่งดอกมืออื่นพุ่นล่ะคือ ยังว่า บ่อยู่ดอกมื้อนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่มื้อนี้ <laughs> มันก็สิฮ้นอยู่จังซี่ล่ะ บ่ว่าแต่สิแขนล่ะ โอ้เบิ่งพี่น้องเฮานะครับเอา เนี่ยเปลี่ยนไดเดี๋ยวนี้ผสมบันไดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเอาไปจับทรงจับสัตว์ได้นะครับ แต่ว่าอนาคตพอพันธุ์นี่โพดแล้วตัวนี้ พูดนะโชว์เลยว่าเจ๊งแท้ตัวนี้คุ้มตัวเมียได้เลยเนี่ย โอ้ได้ดึงไป
แล้ว
ดึงไป
จ้าเด้อ
บ่ทันอยู่บ่ทันอยู่มื้อนี้บ่ทันอยู่มื้ออื่นพุ่นละ
ไป
ป๊าดโถ100,000เท่าไหร่ก่อน
70,000 บาทค่ะ
170,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยโอ้เกือบไม่ได้ผสมโชว์ให้เนาะนี่ ยังบ่ได้ดอกพี่น้องเฮานะครับเพจเพิ่นบ่ทันออกนะครับเพิ่นเป็นควายน้อยอยู่ นี่พี่น้องครับเอามาเบิ่งตัวจริงเอานะครับใหญ่แท้แน่นอนตัวนี้ รับประกันความใหญ่นะครับมาเบิ่งขาเบิ่งแข้งพลด พูดหน่อยไหมพูดบัดนี้ยังถูกจักว่ารอหักบัดนี้พูดน่ะ โอ้บักหลาเอ้ย บัดมานิ่งอยู่กับผู้สาวเนาะ
ตำเพิ่มเพิ่นไปอยู่หรอว่าหันติ
เอออยู่ยังไงบ้างเนี่ยเปียงสิดึงอยู่ว่าบาดนี่ โอ้นำเลยนำเลยนำเลยของแท้ของแท้ของแท้ เอามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องเฮาเนี่ย
ตัวน้องเพิ่นก็สิเก่งคักอยู่เด้เนี่ย
ตัวนี้ฟ้าวโทษเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮาบอกไปหันคือพันรอบพอดีเห็นบ่
แม่นค่ะ
พันรอบพอดีแต่ว่าคือว่าเพิ่นมีกินนะครับถ้าถือว่าอยากให้ผสมตัวใดบอกเลยนะครับ
ค่ะ ไม่กินกับผสมเลยค่ะผสมเพชรบ้านนาคือสิผสมตัวใด
เพราะว่าอยู่นี่มีเพชรบ้านนานะครับมีเพชรบ้านนาลูกชายลุงเพชรนะครับหรือว่าอยากได้พอได้ก็จังบอกเพิ่นนะครับแล้วเพิ่นจัดการให้ เนี่ยของแท้เลยแน่นอนขึ้นเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับให้พี่น้องได้เห็นพร้อมจังซี่มันยังคัก หรือยกไปทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งพี่ทั้งน้องมาได้
ค่ะอันนี้จังคอยแม่ลูกอันนี้น้องเพิ่นนี่น้องตัวผู้นี่
เนี่ย นี่ โอ้
ค่อยหน่อย2 เดือนแม่
ใหญ่เนาะ ใหญ่คักถึง โอ้คักคักคัก เอายกรอบในเบอร์โทร
065
065
045
045
0837ค่ะ
0837 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ค่ะ ค่ะ
โทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
มักตัวแดงโทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสักคำพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ